รู้หรือไม่ครับว่าสโมสรนิวตันฮีทหรือชื่อเดิมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกือบจะเหลือเพียงแค่ชื่อไปแล้วถ้าหากไม่ได้เจ้าหมาพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดตัวนี้ เรื่องราวนี้ครับต้องย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช 1901 ครับสโมสรนิวตันฮีทติดหนี้เป็นจำนวน 2,670 ปอนด์ครับถือว่าในตอนนั้นครับสโมสรนิวตันฮีทตกที่นั่งลำบากอย่างมากครับและสโมสรจำเป็นจะต้องหาเงินเพื่อไปจ่ายหนี้ครับ และหนึ่งในนั้นครับกัปตันทีมของสโมสรนิวตันฮีทอย่างแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดครับก็พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อจะหาเงินตรงนี้มาให้ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดครับเขานำสุนัขแสนรักที่ชื่อว่าเมเจอร์ครับเป็นสุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดใส่ปลอกคอและในปลอกคอเนี่ยมันจะมีกล่องเพื่อจูงเดินรอบๆสนามแบงก์สตรีทกราวเพื่อเรี่ยรายเงินบริจาคนี่แหละครับและการจูงสุนัขเดินเพื่อเรี่ยรายเงินของพวกเขาครับมันก็ไม่ได้เงินมากมายอะไรขนาดนั้นครับและความพยายามครั้งสุดท้ายครับทีมงานของพวกเขาได้จัดตลาดนัดเพื่อหาทุนที่เซนต์เจมส์ฮอลล์บนถนนออกฟอร์ดแต่การทำหน้าที่ของเจ้าเมเจอร์ครับสุนัขตัวนี้ครับก็ยังทำหน้าที่เดิมของมันต่อไปครับแต่ก็ยังไม่ได้เงินตามที่ต้องการอยู่ดีครับและเรื่องราวมันเลวร้ายยิ่งกว่านั้นครับเจ้าเมเจอร์นั้นได้หายตัวไปและสุดท้ายครับก็ปรากฏว่ามันไปอยู่ที่ผับของจอห์นเฮนรี่เดวีและนั่นทำให้แฮร์รี่สแตฟฟอร์ดกัปตันทีมนิวตันฮีทกับจอห์นเฮนรี่เดวีได้มีการพูดคุยกันในตอนแรกครับจอห์นเฮนรี่เดวีอยากจะขอซื้อหมาตัวนี้ครับเพราะเขาเชื่อว่าเจ้าสุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดตัวนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดให้แก่ลูกสาวของเขาแต่แฮร์รี่สแตฟฟอร์ดได้ปฏิเสธครับเพราะเขารู้สึกผูกพันกับสุนัขตัวนี้เพราะครั้งหนึ่งสุนัขตัวนี้เคยช่วยชีวิตเขาในตอนที่เขาไปช่วยคนคนหนึ่งจากการจมน้ำครับและตัวเขาก็เกือบจะจมน้ำเหมือนกันเขาก็ทำสัญญาณสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเพื่อเรียกสุนัขตัวนี้แหละและเจ้าเมเจอร์นี่แหละก็ไปช่วยชีวิตเขาและในการพูดคุยกันครับแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดก็ได้มีการอธิบายสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรนิวตันฮีทด้วยครับและจอห์นเฮนรี่เดวีก็ได้มีคำถามกับแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันระหว่างทีมกับสุนัขของคุณถ้าตัวเขายอมให้หมาแก่จอห์นเฮนรี่เดวีเขาก็จะลงทุนซื้อสโมสรนิวตันฮีทและล้างหนี้ให้กับสโมสรพร้อมทั้งสร้างทีมใหม่แต่ถ้าแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดยืนยันว่าเขารักหมาของเขาเขาก็ต้องหาคนอื่นๆให้มาช่วยเหลือสโมสรต่อไปแต่ในเมื่อนิวตันฮีทอยู่ในสภาวะที่จะล้มละลายครับแฮร์รี่สแตฟฟอร์ดก็ยอมตกลงที่จะทิ้งสุนัขที่ตัวเองรักให้แก่จอห์นเฮนรี่เดวีและในที่สุดครับจอห์นเฮนรี่เดวีก็ได้กลายมาเป็นประธานสโมสรคนใหม่และวันที่ 24 เมษายนค.ศ. 1902 สโมสรนิวตันฮีทได้เปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเปลี่ยนสีหลักจากเหลืองกับเขียวกลายเป็นแดงและดำและเจ้าเมเจอร์ครับก็ได้กลายมาเป็นมัสคอตของสโมสรในปี 1902 จนถึงฤดูกาล 1905-1906 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าหมาที่ช่วยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากไม่มีเจ้าหมาตัวนี้ก็อาจจะไม่มีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ก็เป็นได้ครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กันโปรดเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ